แป๊บนึงดิเติมน้ำมันอยู่ตำรวจต้องแปดสิบคนนะเจอสี่แก๊งก็เฮียแล้วเฮียแปดสิบคน เออแต่อินเวดจะอยู่ดึกเยอะแต่วันนี้ก็อยู่ดึกเยอะเหมือนกัน
อ่าสี่แปดตลอดนะพี่
ในเอ็มเจไล่อยู่แถวบ้านเนาะ เอ็มเจ
ใหม่นะ
ไล่อยู่แถวตึกลุง
มาตรงตรงร้านเกมร้านเกม
ใครใครไล่พวกมันไล่หรือว่าอะไร
รถตำรวจมาลงมาลงมาลงมา
ไปกำลังไป
เกมร้านเกมร้านเกม
อาอาวันอยู่ร้านตัดผมบ้านเรา
ดึงไว้หน่อย
ยังอยู่วนอยู่ร้านเกมอยู่ตรงเหมือนกันร้านเกม
อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลนะพอตลอดนะ
ตำรวจไล่สามคันแตกร้อน
ไปแล้วกูพิงมันหนีไปแล้ว
ครับไม่ใช่ครับ
เติมมานะเข้าบ้านเติมมานะ
บ้านได้เปล่าพวกเข้าบ้านได้เปล่า
สบายดีผมสบายดีลุงครับโดนตำรวจครับ
ไปกูลังไป
ตรงไหนตรงไหนจง
ไหนอ่ะพี่จุงไหนเลยตึกลุงแล้วเลยตึกลุงแล้วกำลังจะเข้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านโดนชน
เออพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่มามามาน้อง ตรงมา
กำลังไปจงกำลังไป
ไปน้องไปไปพี่พี่กันให้
พี่พี่เอาตำรวจมาให้คันหนึ่งแล้ว
ฮัลโหลธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่โดนย่ามันบัฟสามคัน
ไปกำลังโอ้โหไอ้เหี้ย
ธนาคารใหญ่ตอนนี้กำลังวิ่งผ่านเส้นกระดาษสี
เออวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
เจ็บมากเจ็บมาก
เดี๋ยวสวนไปเดี๋ยวสวน
มาตรงมาตรง
ช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อยมาช่วยจุงหน่อย
ปั๊มมาปั๊ม
ปั๊ม เจ เค ปั๊ม เจ เค ปั๊ม
หลังหลังครับอูอูอู
จุงโดนกี่ยาง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่มาอยู่มามา
เลนปกตินะเลนปกตินะ
หลังอู่ไหนวะกูมาหลังอู่แล้ว
เมื่อกี้ลุงเมื่อกี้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 
บ้านเราเลยหน้าโบสถ์
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
หน้าโบสถ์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 โดนจุดโดนอยู่หน้าโบสถ์สี่แปดทุกคันเลย
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
หน้าบ้านหน้าบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่
สองคันนะในบ้าน
รอให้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 
ประตูประตูในช่วงประตูแล้วควันขึ้นแล้ว
พี่ไอเวสไปขึ้นรถ
จ้าชนแล้วชนแล้ว
แท็กแท็ก
จะแฟงอยู่บ้านจะแฟงอยู่บ้านจะแฟงจะแฟง
แปดแท็กตีแปด
เยอะนะเยอะนะตำรวจแต่ว่าเราสาม
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ไหวอยู่ไปเลยไปเลย
รอตำรวจมาแล้วรอตำรวจมาแล้วรออาวันออกมาแล้วรออาวันเอ้ยอาวันสองคันหน้าบ้านช่วยหน่อยช่วยหน่อย
น่าจะไปชนท่านแล้วลุงพี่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 จะเอาแบบเดี๋ยวไป ตำรวจนะ เต็มแถวรอบบ้านเลยเต็มเต็มเลย แถวรอบบ้านหน่อย ไปจี
กินอาหารยังแจ็ค
รถแตก
ไฟหน้าบ้าน
กินอาหารยัง
มาไปหน่อยรถแตกรถแตก
ไม่มีอาหารครับไม่มีอาหาร
เลขเลข
ข้างบ้าน
เอาเล่นกีฬากีฬา อุ้ยเต็มเลย
เอาเอาเอาศพที่
เฮ้ยกูเปิดหาคีไหมกูเปิดหาคีไหมตรงเนี้ย
น้อยไปลุงน้อยไป
ผมไปหนึ่งนะผมไปแล้ว
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้จุงจุงจุง
พี่บ้านจุงรอบ้านจุงรอบ้าน
โอเคโอเคโอเค
วนๆไปก่อนจุงวนๆไปก่อน
โอเคครับโอเค
จุงอยู่ไหนจุงของกูไปแล้วเพื่อน
จุงถึงบ้านแล้ว
ตอนแรกนึกว่าชื่อจุง
เป็นไงบ้างที่ตีกันหน้าบ้านเป็นไงบ้างอ่ะ
พี่เป็ดตบไปไหน
ก่อนครับพี่สม
เฮ้ยเอาศพหน่อย
ไปเลยไปเลย
เอาศพหน่อย
ชนจะไล่อุก
ไอ้สองมาเอาศพแล้วอุ้มไปหน่อยดิไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
ตำรวจอาวัน
เป็นทรงบอสเหรอไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
ชนอาวันด้วยไอ้เหี้ย
เอ๋ยอีกหนึ่งเอ๋ยอีกหนึ่ง
เคมันชนกันเองมันชนกันเอง
หน่อยของอาวันหน่อยชนอาวันหน่อยหลังตึกแดงละวนกลับไปร้านหรู
ไกลๆอยู่เพื่อนมันตามด้วยนะสี่แปดอ่ะ
มามามากูอยู่หน้าร้านหรูไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบเคลียร์ไอ้นี่นี่บ๊อบอุ้มอยู่ป่ะ
ฟังไปนะพี่เอาไปนะ
แปดไอ้จงจงจงพวกมันนะ
พี่เป็ดเอาไปแล้วพี่เป็ดอุ้มอยู่พี่เป็ดอุ้มอยู่
เอาไปแล้ว
ผ่านไปสักสิบห้านาทีได้นะพี่ตอนนั้นอ่ะ
ไอ้เนี่ยเอ็มเจอยู่นี่เลยร้านร้านตะผมร้านตะผมร้านตะผมเอ็มเจ
คนที่บ้านหนึ่งศพมาที่บ้านหนึ่งศพ
ร้านถ้าผม
สวยยูยูบังไปน้อง
นี่นี่มึงโดนอาวันไล่ใช่ป่ะไอ้จุก
เออเออเออโดนอยู่เพื่อนโดนทอแท็กด้วย
นี่สมสมให้บ๊อบอุ้มสม
ว่าละเพื่อนอาวันอาวันกูชิวเลยอาวันล้มอ่ะ
จุกโดนจุกโดนไล่อยู่ตรงไหน
โอ้ตะปูนตะปูนตะปูนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคสฉีกของน้องหนึ่งให้
จุกจุกตัวไหน
มาเถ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 
เอ่
ไปแล้วมาเถไปแล้ว
พี่เอกถังขยะไอ้เติร์ก
เกมพูดต่อ
หลุดหมดแล้วหลุดหมดแล้ว
ตามอยู่อาซอยลุงซอยลุง
น้ำมันเหรอไม่มี
ทางซอยลุง
ไม่ยิงให้มันเอาไอ้เหี้ยตำรวจมา
เอ็มเจดำนะเลี้ยวไปกลาด
แม่งแย่ไม่ให้เล่นนี่ตัดยาวันเลยตัดเวแรงที่ผ่าย
เอไอ้นี่บริษัทอาตีผ่านบริษัทอาตีไปแล้วเปิดลงไฮเวย์ไม่ลงให้ลงไม่ลงไฮเวย์
วางด้วยนะตำรวจจะสไปร์แถบนะ
ไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
ไหนเจ๊
โรงพยาบาลเลยไฮเวย์โรงพยาบาลอยู่ข้างไหนเนี่ยพัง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 แล้วลง
กำลังไปครับเจ๊
สไปร์แถบไป
เจ๊
แถวบ้าน
ทำไมแถบระบาด
จอดรอสไปร์แถบไป
บ๊อบบ๊อบมาเอาอันนี้ไหมบ๊อบยากันเทเซอร์
เอ้ยน้ำมันกูหมดว่ะกูเข้าบ้านได้ปะ
แถวบ้านเขาได้แต่แต่เหมือนมีสไปแถบนะเดมอนบอกอ่ะแถวบ้าน
บ้านเราสไปร์แถบด้วย มีมีรถจอดรอสไปร์แถบ
มี มีศพในบ้าน
แต่ชนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
บ้านมีบ๊อบเคสหนึ่งมันออก
ยิงล้อเอายิงล้อเอาปล่อยให้คน
เจดำอะไรเอาอะ
มึงโดนไล่อยู่เปล่า
ไม่โดน
อาติอยู่ในบ้านนะอาติอุ้มอยู่ในบ้านนะเคสหนึ่ง
ดำอะไรอยู่ตรงร้านเสื้อร้านเสื้อเสื้อร้านตรงผมใกล้กัน
ทันพอดี
อ๋ออ๋อ
มันจับเข้าโรงพยาบาลอย่าให้มันเข้าโรงพยาบาลอย่าให้เข้าโรงพยาบาล
มีสไปแถบนะบ๊อบ
ตำรวจ
อยู่ตำรวจอยู่
โดนไล่
โบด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 กำลังไปทางบ้าน
เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
โดนไล่
ใครไปขับวะ
ไล่ไหม
ใครไปขับเฟอร์รารี่ไว้สัตว์
อาวันคันนึงด้วยนะแถวบ้าน
บ้านเหรอจารย์พิง
เหี้ยไปไงเหี้ย
รีบไปไหนวะไอ้สัตว์
ตั้งตู้แบงค์อยู่เนี่ย
ไอเด็กเหี้ย เย้จังโหดอะมึงโหดกับไอ้เหี้ยไปเยอะเลยแจ็คไอ้สัตว์เดี๋ยวนี้มันตกกระป๋องแล้วไอ้ไปไอ้เหี้ย ตกกระป๋องเกินไอ้สัตว์อย่างกากอะไอ้ไปไอ้เหี้ย ดูเขาไม่ได้แล้วมั้งมึงอะ มึงดูมึงดูพี่มึงนี่มึงดูพี่มึงไอ้ไปแล้วดู ดูแลวจำเอาไปใช้
ผมสมฮอลงบนหลังคาสม
มึงดูพี่มึงและจ
ด
อายุสวยนะรถจะพัง
ำดูพี่มึงแล้วเอาไปใช้
เอาไป
ได้แต่ต้องออกเลยอ่ะเฮ้ยฮอ
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไปแล้ว
แข็ง
กูมาแล้ว
ฮอไปตรงหน้า
ไปห่อด้วย
สนามกอล์ฟ
ไปห่อกูตบนะไอ้สัตว์
มันได้มันได้มันได้มันไล่แบบผมอยู่
ไปเอาห่อเลเบลสิ
น้ำมันเปล่าไม่มีน้ำมัน
ทำไมอ่ะเจ๊แฟรงค์ทำไมไม่ชนกัน
ไอ้เหี้ยไปกลับรถไปห่อเลเบลดิ
ไอ้รอไอ้จารย์พิงจารย์พิงออกบอกนะจารย์พิง
ออกอ่ะ
น้ำมันเล่นอะไรดู จารย์พิงก็บอกออกบอกหมดนะน้องๆเติมน้ำมัน เอ็ม เจ เอ็ม เจ สนามกอล์ฟเอาดิ เอ็ม เจ สีดำ สนามกอล์ฟพวกมันพวกมันมาดิ
ไปกำลังไป
บ้านหน้าบ้าน
เอาวงอาวันด้วยเอาวงอาวันด้วย
ชนชนตำรวจไปแล้วคันนึงไอ้เหี้ยรถดับอ่ะ
เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
ส่งไปหน่อยสม
เจ๊ดำวนรอบบ้านอยู่เนี่ยเอาหน่อยดิหลังบ้านเรา
บ้านได้ไหมพี่
รั้วใน
ไปเบิกรถมาก่อนไปเบิกรถมาเล่นหน่อยดิมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้รถผมยังกำเลยอะตอนเนี้ย
มึงหาคนอุ้มดิโง่
ยังยังโชคยังฮอฮอกับตำรวจเต็ม
แจ็คอะ โง่จริงไอ้สัตว์
เลยเมื่อกี้
เอาว่ะน้ำมันผมหมด
พออยู่หนามกอล์ฟอยู่เหมือนกันนะครับ
น้ำมันผมหมดน้ำมัน
เฮ้ยมาเอาศพ
เข้ามาจุด
มาเอาศพที่ไอ้พวกรถอุ้มอ่ะ บ้านบ้าน